ว้าว
อ่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลาวาชาแน
Channel
ล
วันนี้เราอยู่กันที่มหาวิทยาลัยหอการค้า
หอการค้าไทย
ไทย รถติดมาก
เขามีอะไรกันวันนี้ เราถึงมาที่นี่
วันนี้น้องเขารับปริญญา
รับปริญญาซ้อมรับปริญญาเป็นการซ้อมใหญ่
ใช่วันนี้ซ้อมใหญ่ของรับปริญญาที่หอการค้า ของเชอรี่
ของน้องเชอรี่ของพี่เชอรี่
ใช่ ใช่ บรรยากาศก็เลยแบบตั้งแต่ข้างหน้าเข้ามาก็จะเป็นพวก
นะฮะ
ของขวัญของที่ระลึกของอะไรอย่างเงี้ย วันนี้เราก็เลยไป
อ่า
แสดงความยินดี
แสดงความยินดีด้วยพวงมาลัย
กับน้องด้วยพวงมาลัยสักหน่อยใช่
แบงค์ล้าน
แต่เดี๋ยวเชอรี่ก็จะเข้าไปตอน 11 โมง
<laughs> อ่า
ใช่ พาไปดูรอบๆเป็นสีสันให้กับเพื่อนๆก่อน
ดูรอบๆมาดูบรรยากาศการรับปริญญาการซ้อมรับปริญญาของที่นี่เราดู
ใช่ เดี๋ยวนี้เด็กๆเขาไม่เหมือนสมัยเรานะ
ทำไมอ่ะ
เขาจะมี ช่างส่วนตัว
อ๋อ
อะไร
เขามีช่างภาพ
เขามีช่างภาพส่วนตัวไปทางนู้นดีกว่า
เขาจะมีช่างภาพส่วนตัวมากัน
ใช่
บางทีเขาก็จ้างกันเป็นกลุ่ม
ใช
คนหนึ่ง่ 5 คน4 คนอะไรพวกเนี้ย
แล้วเขาก็แชร์กัน
แชร์ค่าใช้จ่ายกัน
ใช่ แล้วน้องๆเขาก็จะแบบอันนี้ดู บางคนก็จะมีสีสันมาเลยคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายแต่วันนี้เชอรี่เขารับกับอธิบดี
อ่าฮะ
ของ
ของมหาวิทยาลัยเขา
วิทยาลัยเขาอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมีการคัดกรองอย่างดี มีการตรวจ ATK นะ
นะ
ใครไม่มีก็คือ
เขาไม่ให้เข้า
เขาก็ไม่ให้เข้า
ก็คือคนที่เข้าร่วมงานต้องมีผล ATK มาด้วยซึ่งเราก็ตรวจแหย่จมูกกันเรียบร้อย
ใช่ ได้แล้วแต่ตอนนี้ไปที่ไหนก็มีตรวจทุกที่แหละนะ
แล้วนอกจากของที่ระลึกอะไรพวกเนี้ยของที่ระลึกเป็นพวงมาลัยดอกไม้ลูกโป่งอะไรพวกเนี้ยก็ยังมี
อ่า
พิเศษอีกก็คือมีการขาย ATK
<laughs> ใช่ใช่
ด้านหน้าด้วยเพิ่มขึ้นมา
ใช่ใช่แต่มันก็ไม่เป็นไรหรอกมันก็จะแพงกว่าตลาดทั่วไปอีกประมาณ
ไม่กี่บาทหรอก
10 กว่าบาทแค่นั้นเอง
อ่ะฮะ เห็นเขาเขียนอยู่ที่ราคา79 บาท
ใช่งั้นเดี๋ยว
อันนี้ มีดาราด้วย
อ๋องั้นเดี๋ยวเราไป
<laughs> รู้จักป่ะ
พาเพื่อนๆไปดูรอบๆเนาะ
นะ
ว่ามีอะไรบ้างใช่เขาจะมี
เข้าไปดูบรรยากาศโดยรอบ
backdrop ให้ ถ่ายรูปหลายที่เลย
อ่าฮะ
โอเคเดี๋ยวเจอกัน
ดูบรรยากาศกัน
ม่อนถ่ายวิดีโอ
ตรงนี้ตรงนี้ค่ะ
อ่ะใส่ก่อนใส่ก่อน
ต้องมีพิธีมอบไหม
จะบอกนะที่เอามาก็คือเต้นทุกเช้า
อ่า ร่ำรวยร่ำรวยมีเงิน มากกว่าพวงมาลัยเป็น10
สาธุค่ะ
เท่า100 เท่า
<laughs>
โอเค
อันนี้ค่าสินสอดหรือเปล่าคะอันนี้ค่าสินสอดหรือเปล่าคะ
อาจารย์ <laughs> ใช่แล้ว
ได้ไหมได้ไหมคุณแก้วบอกว่านี่เป็นค่าสินสอดได้ไหมได้ไหมอ่ะ
ได้ไหมพอไหม พอพอ
ถ้าพอก็โอเค ไม่มีใครถ่ายกับเขาเลยเหรอ
เอาถ่ายสองคน
ยังไม่มา
ป้าไม่ถ่ายอ่ะ แต่กล้องพิเศษด้วย
แต่
เขาถามว่าอันนี้ค่าสินสอดใช่ไหมบอกว่าได้ไหมล่ะ
<laughs> พอมั้ง
พอไหม
หนึ่ง สองสาม
ถ่ายด้วยสองคน ถ่ายด้วยสองคน
หนึ่งสองสาม
แม่ถอดแมสนะคะ
เดี๋ยว
หนึ่งสองสาม รัวๆนะตูนอ่ะ
ไอ้อะ
ขอเล่นวายทีหนึ่ง หนึ่งสองสาม โอเค
อ่าโอเค
นี่น้องเชอรี่วันนี้มารับปริญญากับน้องเชอรี่นะคะเชอรี่ เอกอะไรสาขา
สาขาการจัดการการโรงแรมค่ะบริหารการโรงแรมค่ะ
อ๋อ โอ้โห
จบแล้ว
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 ดีใจ
ดีใจ congratulation
กว่าจะได้รับ ขอบคุณค่ะ
โอเค เดี๋ยวเย็นนี้ไปถ่ายรูปกับ
ที่บ้าน
ที่บ้านนะคุณยายตั้งวงรออ้าวไม่ใช่
โอเค อันนี้โอเค happy
วันอาทิตย์อ่ะ
วันอาทิตย์ก็เดี๋ยวกินข้าวกินข้าวค่ะ
อยู่ไหม เพราะว่าลุงภาคมา
ใช่แล้วเดี๋ยวตอนเย็นแต่ว่าตอนเย็นหนูต้องออก
ลุงภาคมาเอาคุณมาถ่ายกับลุงภาคด้วย
ใช่ได้
เพื่อรับอีกทอดหนึ่ง
ตอนเย็นวันอาทิตย์
ไม่ลุงภาคมา11 โมงวันอาทิตย์เลย
ก็เราไปตอนเย็นไง
ใช่
ใช่ไว้เจอกันค่ะ
แล้วเดี๋ยวก็อันนี้ก็อันยอดหนึ่งแล้วใช่ไหมเดี๋ยวลุงภาคอีกยอดหนึ่งไปใหญ่ยอดก็คงได้ค่าสินสอดพอดี
<laughs>
มองพร้อมกันมองพร้อมกัน
ได้ไหม
โอเค
โอเค
ได้ไหมคะ
ได้แล้วจ้ะ
เอาแล้วอีกสองรูปตูน โอเค
มันไม่ค่อยเห็นหัวนะ
ร้อน
มัน
ร้อนนะเอาแม่มาเอาแม่ ได้เอาเลยแม่ก็ได้เอา อะไร
ขยับมาทางนี้นิดนึง โอเค กระโดดไหม
ไม่โดน
โอเค เปลี่ยนท่าหน่อยหนึ่งสองสาม โอเคครับ
อันนี้คือตากล้องที่เขาจ้างมา
ที่น้องเขาเซ็ตตากล้องมามีสองคนในกลุ่มของเชอรี่เขา ห้าคนก็จะใช้ตากล้องสองคน
อืม
ใช่
ช่วยกันเก็บภาพ
คุณแม่เดี๋ยวมานะคะ นี่เราก็บัณฑิตตอนนี้เขาก็ไปรายงานตัวแล้วเนาะทีนี้ก็คือคนก็จะเห็นว่าบางตาขึ้นเราก็จะพาไปดูแบบ
อ่าฮะ
หมวกรับปริญญาที่มันดูเก๋ไก๋อะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม อันนี้เป็นหน้าตึกอันนี้ตึกใหญ่ของเขานะ
ของเขา จะเห็นน้องๆที่นี่เขาเหมือนแบบแต่งตัวเป็นแบบทำไอ้นี่มากเลยเขาจะเป็นก่อนที่เขาจะไปขึ้นไปรับจริงๆเขาก็จะใส่เป็นผ้าใบอะไรอย่างเงี้ยแต่พอถึงเวลาที่เรียกรายงานตัว
อ่า ถึง
น้องๆทุกคนก็จะต้องเป็นแคชชูแล้วก็เป็นชุดที่สุภาพขึ้น
อ่าฮะ เป็นกระโปรงยาวขึ้น
ของ หอการค้าไทยนี่เขาจะมี หมวกด้วยเขาจะมีหมวกด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะมีเป็น
อ่าฮะ
backdrop คล้ายๆอย่างนี้มาดู
อือฮึ
backdrop สวยๆ
ไปดู backdrop ต่างๆงานกัน
อันนี้งานรับปริญญานะคะไม่ได้งานแต่งงาน
<laughs>
โอเคพี่
มุม backdrop เขาแต่งสวย
ใช่แต่งสวยเหมือนนี่เลยเหมือนแบบ มันเจ้าสาวเหมือนแต่งงานแต่งเลยอะไรเงี้ยเออแล้วเราก็ขอภาพนิ่งหน่อยนะ
เหมือนงานแต่งเหมือนงาน wedding อ่าฮะ
ตอนบ่ายเลย วันนี้เมื่อกี้เราก็ส่งบัณฑิตเข้าไปแล้วเรียบร้อยแล้วก็พาเพื่อนๆดูสถานที่แล้วเรียบร้อยอันนี้เป็นจุดน่ารักอีกน่ารักหนึ่งที่เราจะให้เพื่อนๆดู เห็นไหมคะ น่ารักมากเลยอ่ะ
เป็นก้อนเมฆ
ใช่เราใช้เวลารอตรงนี้นานมากเลย
คิว
ใช่เพราะว่า
คิวว่าง
คนเขาใช้กันเยอะมากอ่ะเขาถ่ายกันเยอะมากเลยอ่ะ นั่งได้ไหมเนี่ย
ได้ โอเค
ใส่แมสไหมไม่ต้องใส่เหรอ
ไม่ต้องใส่ถอดเลย อ่า
ป้าจะเอาข้างไหนข้างนี้เหรอ
อ่า
ได้นั่งแล้ว
เรียบร้อย
จุดนี้นะเป็นจุดที่น่ารักมากอีกจุดหนึ่งของใน
นะ
มหาลัยหอการค้าไทยนะคะที่เขามีการรับปริญญากันในวันนี้เนาะ
อือ
แล้วก็อันนี้เป็นจุดสุดท้ายที่มันเป็นมุมน่ารักน่ารักที่ลาวาชาแนลพาเพื่อนๆมาดูนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่
ไม่เย้
ของม.หอการค้าไทยนะคะทุกๆคนเลยน้องๆที่น่ารักทุกๆคนแล้วก็รวมทั้งน้องเชอรี่
อ่ะ
ของเราด้วยนะคะแล้วก็แล้วเรา
ได้
พบกันใหม่กับในคลิปหน้าเนาะ
ได้ครับ
ใช่เดี๋ยวก็จะมีของน้องตูน เอาของพี่ตอยพี่ตูน
ฮะ
ตามมาเรื่อยๆแต่ก็ไม่รู้จะได้เมื่อไหร่เนาะ
อืม
ที่นี่เขาเป็นเอกชนเขาก็เลยสามารถรวบรวมได้ง่ายแต่ของน้องตูนกับน้องตอยเนี่ยจะเป็นในส่วนของภาครัฐเนาะก็เลยอาจจะช้านิดนึงสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ชอบที่นี่นะคะฝากกดแชร์กดไลค์แล้วก็
ฮะ
subscribe ให้กับลาวาชาแนลวันนี้ด้วย Congratulations ทุกๆคนค่ะบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบาย